ข่าวด่วนนะทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเปิดเผยผ่านรายการตีสิบเดย์นะครับ มีพี่เวียงนฤมลและพี่ก้อยเชลินีเป็นไอดอลในการเป็นศิลปินครับ ล่าสุดครับทุกคนลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็เผยหมดเปลือกเลยนะครับสำหรับไอดอลในดวงใจของอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งเผยนะครับว่าพี่เวียงนฤมลเนี่ยเป็นตัวอย่างครับทุกคนในการเป็นศิลปินครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวต่างๆ หรือน้ำเสียงของพี่เวียงนฤมลนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยชอบมากๆ และมีพี่เวียงนฤมลนะครับเป็นไอดอลครับ อีกหนึ่งคนครับทุกคนสายหมอลำนะครับ ซึ่งน้องพูดตลอดเวลาเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ ไม่ว่าจะไปรายการไหน นั่นก็คือพี่ก้อยชลินีนั่นเองครับ ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นับถือเป็นไอดอลตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โอ้โห ทุกคนถ้าเราเป็นพี่ก้อยชลินีเอง เราโคตรภูมิใจเลยนะ กับการที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตามหาความฝัน และมีพี่ก้อยชลินีเนี่ยเป็นไอดอลครับทุกคน ซึ่งอุ๋งอิ๋งก็ให้เหตุผลนะครับว่าพี่ก้อยเป็นคนน่ารัก เป็นคนตัวเล็ก แล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ เป็นคนแบบที่ friendly กับทุกคนในวงนะครับคำที่น้องพูดผ่านรายการตีสิบเดย์ครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้รู้แล้วเนาะว่า 2 คนนี้แหละ ที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพูดผ่านรายการ และต้องบอกว่าคือเป็นพี่เวียงเราก็ภูมิใจนะทุกคนแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมพี่เวียงนฤมลออกเพลงไหนมาอุ๋งอิ๋งก็จะนำไป cover จะนำไปร้องบนเวทีหมดครับทุกคนเพราะนะครับน้องมีพี่เวียงนฤมลเป็นคนในดวงใจนั่นเองครับโอ้เชื่อว่าพี่เวียงนะครับได้เห็นบทสัมภาษณ์นี้แล้วเนี่ยยิ้มแก้มปริแน่นอนเพราะว่าพี่เวียงเนี่ยโอ้โหรักแล้วก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งมากๆ ถึงขั้นว่าแต่งเพลงที่เป็นชีวิตของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้อุ๋งอิ๋งเลยครับทุกคนภูมิใจแทนนะครับและวันนี้ตอนแรกอุ้มก็เซอร์ไพรส์นะครับว่าน้องจะตอบว่าใครบ้าง แต่พอเป็นพี่เวียงแล้วเรารู้เลยว่าโอ้โหพี่เวียงคือสไตล์อุ๋งอิ๋งเลยเพราะว่าหนึ่งเลย เป็นคนเรียบร้อยนะครับ ซึ่งปกติเลย เราจะไม่ค่อยเห็นพี่เวียงเนี่ยใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่กระโปรงเลยนะทุกคน เป็นคนที่แต่งตัวเรียบร้อยมิดชิดมาก แล้วก็วางตัวดีอ่อนน้อมอยู่เสมอนะครับ พี่เวียงนฤมลนะ แล้วก็มีหลากหลายเหตุการณ์มากๆที่พี่เวียงออกเพลงมาแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งนำไป cover แล้วก็คนเนี่ยโอ้โหแห่มาชมคลิปพี่เวียงนฤมลจนพี่เวียงได้ออกมาขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็หลายครั้งแล้วครับทุกคน เพราะว่าพี่เวียงเป็นไอดอลของน้องนั่นเองครับ น่ารักมากๆครับ ปล่อยมาแล้วนะครับสำหรับ teaser รายการตีสิบเดย์ครับ เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แฟนๆเนี่ยก็ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูนะครับ ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร้องเพลงผ่านรายการนะครับ โอ้ทุกคนต้องบอกแบบนี้นะว่า รายการตีสิบเดย์เนี่ยไม่ค่อยได้โพสต์คลิปใครแบบนี้บ่อยๆนะ แต่วันนี้คือโอ้โหโพสต์คลิปพ่อโจ โพสต์คลิปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย หลายคลิปมากๆ ด้วยกระแสความแรงด้วยนะครับที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเราไปกดไลค์กดแชร์แล้วทุกคนน้องก็จะได้พื้นที่ของสื่อนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมฮะพอเพจ ตีสิบเดย์เนี่ยได้มีการโพสต์ถึงน้องนะครับแฟนๆก็ไปแชร์ไปกดไลค์แล้วเขาก็จะได้เรตติ้งครับทุกคนพอได้เรตติ้งปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะลงคลิปน้องบ่อยทำข่าวน้องบ่อยและดีไม่ดีเชื่อว่าอาจจะเชิญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปร่วมรายการอีกก็เป็นได้สำหรับทางด้านรายการตีสิบเดย์นะครับน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากอุ๋งอิ๋งตอบคำถามสื่อน้องก็ตอบดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นคนที่มี energy สูงวันนี้พ่อโจถามอุ๋งอิ๋งนะผ่านรายการว่าฮูจักบอว่า energy มันคืออะไรอุ๋งอิ๋งบอกบอจ้านะครับก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะน้องก็เป็นคนซื่อๆใสๆบ้านๆครับอย่างที่เห็นตลอดเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะได้เห็นการวางตัวของน้องอยู่เสมอนะครับในการช้อปปิ้งนะครับตลาดนัดครับทุกคนในการกินอาหารบ้านๆและทุกวันนี้เหมือนแฟนคลับได้มาส่งทางน้องจริงแล้วอะนะครับทุกคนให้น้องได้ไปโกอินเตอร์ไปญี่ปุ่นแพนไปยุโรปแล้วก็ทานอาหารดีๆครับทุกคนนี่คือสิ่งที่แฟนคลับเนี่ยทำเพื่อน้องเนาะแล้วก็อยากให้น้องเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนคือเหมือนพวกเราเนี่ยมาส่งทางน้องแล้วกับในอาชีพศิลปินครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับภูมิใจเลยมิมเชื่อว่าแบบนั้นนะครับทุกคนและวันที่ 7 นะครับนั้นพรุ่งนี้เวลา 15 นาฬิกาครับทุกคนเตรียมเลยนะครับทางช่อง 3 นะครับสำหรับรายการตีสิบเดย์ก็ปล่อยออกมาแล้วสำหรับทางด้าน teaser ครับทุกคนวันนี้ปล่อยออกมารู้สึกว่าจะประมาณ 2 คลิปด้วยกันนะครับคลิปแรกเนี่ยนะครับทางรายการเขาก็สอบถามบอสโจนะว่าทำไมถึงปลื้มลูกสาวเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงตื่นเต้นไหมในการที่แบบว่าขึ้นไปประกวดขึ้นไปออดิชั่นครั้งแรกนะครับน้องก็เผยนะครับว่า น้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรมีความตื่นเต้นอยู่แต่ว่ามีอาจารย์สอนมาบอกว่าให้ผู้ชมเนี่ยให้มองผู้ชมเนี่ยเป็นตอไม้ทุกคนน่ารักปะอันนี้อิมก็เพิ่งทราบนะมันก็ทำให้แบบลดความประหม่าได้เหมือนกันนะทุกคนเหมือนกับถ้าเรามีความแบบจินตนาการอะไรแบบนี้ว่าเพื่อนผู้ชมเป็นแบบไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะทำให้เราร้องเพลงได้อย่างสง่างามโดยไม่แบบเขินอายเนาะนี่ก็คือความรู้ใหม่เหมือนกันที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการบอกทริคดีๆนะครับกับทางด้านรายการตีสิบเดย์นะครับน่ารักมากครับทุกคนแล้ววันนี้ทุกคนก็คงจะได้รู้แล้วเนาะว่าใครคือไอดอลของน้องนะครับพี่เวียงนฤมลอันดับหนึ่งในดวงใจแล้วก็ น้องก้อยชลินีนะครับนางเอกหมอลำนะครับน้องก็พูดไปแล้วว่าพี่ก้อยเนี่ยน่ารักยังไงครับทุกคนก็คือทั้งสองคนนี้ถือว่าเป็นไอดอลของคนละสายงานกันอย่างพี่เวียงเนี่ยก็จะเป็นศิลปินนะศิลปินดังเลยนะครับศิลปินลูกทุ่งดังที่น้องเอาเป็นแบบอย่างในการวางตัวนะครับแล้วก็น้องก้อยชลินีที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยนำเป็นไอดอลในเรื่องของหมอลำนะครับซึ่งก้อยก็เป็นคนที่อย่างที่บอกว่าโอ้โหในเรื่องร้องเรื่องรำเนี่ยก้อยก็เป็นคนที่มีความสามารถอีกคนนึงแล้วก็วางตัวดีน่ารักนะครับแล้วน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะคือถ้าเป็นคนที่ไม่โกหกความรู้สึกตัวเองเนาะเวลาไปออกรายการอะไรเนี่ยก็จะพูดเหมือนเดิมครับเหมือนวันนี้ที่น้องพูดก็ยังเป็นคำเดิมที่อุ๋งอิ๋งเนี่ย พูดมาโดยตลอดว่ามีใครเป็นไอดอลนั่นคือพี่ก้อยชลินี เป็นเราเราก็จะแบบโอ้โหโคตรภูมิใจเลยแหละ ที่น้องได้พูดผ่านรายการขนาดนั้นนะครับ น่ารักมากครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก้อยชลินีก็กลับมาแล้วนะครับ อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับทุกคนก็กำลังจะแบบว่านะกอบกู้ชื่อเสียงของตัวเองกลับมา และตอนนี้ก้อยก็เริ่มมาแล้วครับทุกคนเนาะสำหรับการกลับมาครั้งนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้และอุ๋งอิ๋งก็กอดให้กำลังใจพี่สาวไปแล้วหนึ่งครั้งกับการที่หวนกลับมาในแวดวงการหมอลำนะครับทุกคนอุ้มอิ้มก็มองว่าก้อยชลินีเนี่ยน้องเหมาะกับอาชีพหมอลำที่สุดแล้วแหละเนาะเป็นนางเอกสวยๆบนเวทีครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่น้องเรียกว่าเป็นไอดอลอยู่เสมอนั่นคือพี่เวียงนฤมลซึ่งพี่เวียงอ่ะเป็นคนที่ ชื่นชอบอุ๋งอิ๋งเหมือนกันนะครับทุกคนชื่นชอบน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกพี่เวียงก็โอ้โหแต่งเพลง story ของอุ๋งอิ๋งอ่ะให้อุ๋งอิ๋งอ่ะทุกคนคิดดูสิว่าศิลปินดังขนาดนั้นตอนนั้นคืออุ๋งอิ๋งยังแบบกำลังเริ่มดังนะพี่เวียงเนี่ยดังมากๆแล้วตอนนั้น แต่พี่เวียงแบบนั่งรถตู้ไปนะครับทุกคนพยายามจะแต่งเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งนะแต่งเพลงให้กับน้องจนออกมาที่พวกเราได้เห็นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนั้นนะครับก็ต้องเป็นเพลงที่เพราะมากๆคล้ายๆกับเพลงน้ำตาอีหลาน้อยเลยครับทุกคนการจะแต่งเพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้จิตวิญญาณจิตใจจริงๆนะครับที่จะทำให้อยากจะแต่งให้กับคนคนหนึ่งซึ่งแปลว่าพี่เวียงเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้อุ้มอิ้มก็เอาไอดอลของน้องเนาะมาฝากทุกคนนะครับก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้อุ๋งอิ๋งจะตอบว่าเป็นพี่เวียงกับพี่ก้อยชลินีนะครับน้องก็ยังพูดคำเดิมแล้วก็ยืนยันคำเดิมกับความรู้สึกของอุ๋งอิ๋งนะครับดีใจกับพี่เวียงดีใจกับพี่ก้อยชลินีมากๆน้องพูดถึงผ่านรายการดังเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ